ประกันอุบัติเหตุของคุณมีแบบนี้หรือเปล่า ให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ หกหมื่น บาท
หกหมื่นนี่รักษาได้แบบโรงพยาบาลดีๆได้เลยนะครับ
ให้ค่าชดเชยวันละห้าร้อยบาท
โอ้เยอะนะเดือนหนึ่งก็หมื่นห้าแล้วนะ
บางครอบครัวทำงานวันหนึ่งยังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะครับ
ครอบคลุมอุบัติเหตุ ฆาตกรรม ถูกลอบทำร้าย ภัยก่อการร้าย จลาจล หรือนัดหยุดงาน
น่าจะเหมาะนะ เพราะตอนนี้เกิดบ่อยมาก
โดนลูกหลงจากม็อบ แล้วก็ประกันจ่ายก็ถือว่าแฟร์มาก
ประกันไม่เคลมมีคืน ประกันอุบัติเหตุใหม่จากไทยประกันชีวิต คืนเบี้ยประกันภัยปีสุดท้าย
มีด้วยเหรอ
สุดยอดเลยครับ
ชอบอยากได้คืน ดีกว่าซื้อแล้วก็ทิ้งไปหมด
work มากครับ
น่าสนใจนะคะ
ถ้าตัวนี้มีผมทำเลย
ใจถึงค่ะ
ชอบทำเลย
ชีวิตคุณมีค่า เงินคุณก็มีค่า ประกันไม่เคลมมีคืน สนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร ศูนย์ สอง สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด
คิดว่าบริษัทคนไทยยังไงก็ต้องดูแลคนไทยได้ดีค่ะ
ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย